ซามูไรส่งยอดเลยนะครับถ้ามี กระชังปลาบ้านนาครับ มุมแดงทีมงานท่านรองพระเดชผู้สุดสูง พกการเหนือ ส่วนน้ำเงินจากหนองบัวซอครับทีมงาน บุญถึงแก่นนรสิงห์มวยไทยซามูไร ยกที่หนึ่งครับ
กินมาดิ กินสวยกินสวยไม่ยังกิน นี่ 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 ไม่ยังไม่ยังกินนะกินนะไม่ยัง เอาตี วางไว้ตี ตี ตี มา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  ตี ตีน้องอยากแก้เลย กินยังกินยังกินยัง วางตีวางตี กินนะกิน วางตี วาง กินนี้จะบวงหาที่ออกกิน วางตี เกี่ยวขวางเลย เกี่ยวขวางเลยเย่ เย่ สองสองสอง
ยกที่หนึ่งครับ ขออนุญาตผู้เสนอมวยคู่ต่อไป โลเล็กสิทธิ์ครูช่างประเภทน้ำหนึ่งพยัคฆ์บัวหลวงครับ โดยโอกาสนี้ช่วงนี้ ใช้เวลาตรงนี้ประชาสัมพันธ์รายการที่น่าติดตามชม ของมวยแฟนมวยครับ วันที่ 4จะพบกันที่สนามมวยตลาดนัดคนเดินเมืองเมืองต่อยเด่นพิทักษ์สอทวีทรัพย์ มวยประกอบรายการอีกครับท่านครับ วันที่ 4 พฤศจิกายนสนามมวยตลาดนัดคนเดินเมืองเมืองพล
นี่ ไม่ต้องไปเรียกไม่ต้องไปเรียกที่
ที่สนามมวยชิดชนคาเฟ่ตรงนี้ ท่านที่อยู่ต่างจังหวัดท่านที่เดินทางวันนี้เลย ยกสุดท้ายยกที่3อยากให้โชว์สีดำ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม อะไรอะไร เอามาเตะเลย ดีเตะไปเตะไปเตะไป
หมดยกสุดท้ายนะครับ ท่านอาจารย์ สมธิเดชรวบรวมเลยแล้วก็ชูไปที่น้ำเงินครับ ซามูไร ศิษย์ผู้พันต๋องครับเป็นฝ่ายจะได้คะแนนไป